เริ่มมี Instagram หรือ Twitter เนี่ย
อืม
ผมจำได้ว่ามันบูมพอดีพร้อมกับตอนที่ผมกำลัง ถ่ายละครเรื่อง กำลัง on air สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อืมครับ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะInstagram กับ Twitter อะ
อืม
กำลังบูม
ครับ
แล้วละครก็กำลัง
อืม
on air
อืมเพิ่งมาใหม่ๆเลยช่วงนั้น
ขอเอ่ยชื่อเพื่อนอีกหนึ่งคนคุณเจมส์
อืมครับ อืม
เมื่อก่อนติดรถผมไปถ่ายละครด้วยกันนั่งดูใช่ใช่
ครับเจมส์จิใช่ไหม อืม
นั่งดู Instagram กัน
อือฮึ
ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ โพสต์รูปไปแล้วแบบยอด Follow เจมส์จี
อืม
หลังจากละคร on air ขึ้นมาทีละ3 5ภายในแบบวินาทีละ3คน5คน
อืม
ผ่านไปแป๊บหนึ่ง10คนอย่างเงี้ย
อืม
คือสมัยนั้นมันแบบมันเป็นยุคแรกๆที่มีโซเชียลมีเดีย
อืม
แล้วก็นักแสดงทุกคนก็เรียกว่ามี ช่องทางในการโปรโมตตัวเองแล้วทำให้
อืม
เหมือนใกล้ชิดกับ แฟนๆมากขึ้นผมดีใจมากตอนนั้นที่มีแล้วผมแบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับของผมอะไรเงี้ย
อืม อืม
เวลามีอะไรที่เราได้เหมือนแบบได้โพสต์คุยกับเขาหรือว่าเข้าไปตอบ
อืม อืม
Twitter อะไรเงี้ยสมัยก่อน
อืม อืม
ยุคไม่มีกับยุคที่มีเนี่ย
อืม
มันมีข้อดีแบบนี้
อืม
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็ปรับเปลี่ยนวิธีการของเราด้วย
ถูกต้อง
ถูกไหมครับมันทำให้เราได้ใกล้ชิดสมัยก่อนเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มที่จะมีปาปารัสซี่จำได้ไหมมันมีอยู่ยุคหนึ่งก่อนที่โซเชียลจะมาเราไปตามห้างอะไรคือมันไม่ได้เหมือน
จำได้ หนังสืออ่ะหนังสือ
<laughs> หนังสือที่เขาจะถ่ายเราตามสยามตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนแบบดาราฮอลลีวูดที่เขาจะแบบเชตามไปทุกที่ไม่ได้ขนาดนั้นเขาก็จะมีการแอบแอบเราก็จะรู้ๆกันว่าแต่พอไปไปมาๆแล้วพอมันเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราโพสต์ลงไปนั่นคือสิ่งที่เป็นการอัปเดตชีวิตของเราถูกป่ะก่อนหน้านี้มันไม่มีแพลตฟอร์มที่จะทำให้แฟนคลับเข้าถึงกับนักแสดงได้ได้เห็นตัวตนได้เห็นความ
อ่า ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
real ของคนนั้นมากขึ้น
ถูกต้องครับ
นะมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะช่วงแรกๆทุกคนก็จะแบบว่า เออเฮ้ยคนนี้หล่อคนนี้ดูดีคนนี้เล่นละคร
เพราะว่าเขาถูกเห็นแค่ในละคร
กลับกลายเป็นว่าเขาเริ่มที่จะเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วใช่ไหมครับเขาจะรู้ว่าคุณคิดยังไงคุณเป็นยังไงไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไง
ถูกต้อง ใช่ครับ อ่า ได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของนักแสดงคนนั้นมากขึ้นที่ไม่ใช่แค่บทบาทในจอ
อืม อืม อืม
นี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆครั้งหนึ่งแล้ว
อืม